ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการประเมินกิจกรรมถอดบทเรียน Best Practice สำหรับผู้บริหาร ชื่อผลงาน การพัฒนาคน พัฒนางาน ด้วยกระบวนการนาฬิกากับการพัฒนาชีวิต วอช โดย นายบรรหาร ปันธนันท์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกลาง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสาม ความสำคัญของผลงาน นวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ปัจจุบัน การทุจริตคอร์รัปชัน ถือเป็นปัญหาที่นำไปสู่ความยากจน เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาองค์กรต่างๆ อย่างแท้จริง การทุจริตคอร์รัปชัน เป็นปัญหาสำคัญลำดับต้นๆ ที่ส่งผลกระทบต่อการพัฒนาประเทศเป็นอย่างมาก จากปัญหาเหล่านี้ที่เคยพบเจอ ทำให้เห็นถึงความจำเป็นเร่งด่วนในการขับเคลื่อนต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบภายในสถานศึกษาของเรา ด้วยการปลูกฝังจิตสำนึกในการแยกแยะประโยชน์ส่วนตนและประโยชน์ส่วนรวม มุ่งพฤติกรรมที่ไม่ยอมรับและไม่ทนต่อการทุจริต เป็นพลเมืองที่มีความรับผิดชอบต่อสังคม โดยมุ่งเน้นให้เกิดคุณลักษณะทั้ง ห้า ประการคือ ทักษะกระบวนการคิด มีวินัย ซื่อสัตย์สุจริต อยู่อย่างพอเพียง และมีจิตสาธารณะกับนักเรียน โรงเรียนบ้านกลาง เป็นโรงเรียนขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงรายเขตสาม มีลักษณะภูมิประเทศเป็นภูเขาสูง และมีที่ราบระหว่างเนินเขา เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ซึ่งจากการสำรวจสภาพปัญหาจากฝ่ายงานวิชาการ กิจการนักเรียน และฝ่ายปกครอง พบว่ามีนักเรียนหลายคนที่มีปัญหาด้านพฤติกรรม ขาดทักษะการคิด ไม่ปฏิบัติตามกฎของโรงเรียน ไม่มีความซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่น ขาดความตระหนักถึงความพอเพียง ใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือย และสิ่งสำคัญของการอยู่ร่วมกันก็คือ ขาดจิตสาธารณะ ดังนั้น การพัฒนาคน พัฒนางาน ด้วยกระบวนการนาฬิกากับการพัฒนาชีวิต วอช ถือเป็นการป้องกันการต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ ช่วยปลูกฝังค่านิยมความซื่อสัตย์สุจริต ให้เป็นวิถีชีวิตในโรงเรียนและชุมชน สร้างเครือข่าย ความซื่อสัตย์สุจริตระหว่างโรงเรียนและชุมชน ให้เป็นรูปธรรมและมีความยั่งยืน ทั้งนี้เพื่อธำรงชาติไทยให้สถิตเสถียรสถาพร ตลอดจิรัติกาล ตามปฏิญญาโรงเรียนสุจริต ให้เกิดการพัฒนาคน พัฒนางานอย่างมีประสิทธิภาพ ควบคู่กันไปในการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา พัฒนา ปรับปรุง และช่วยเหลือนักเรียนให้เกิดคุณลักษณะทั้งห้าประการ คือ ทักษะกระบวนการคิด มีวินัย ซื่อสัตย์สุจริต อยู่อย่างพอเพียง และมีจิตสาธารณะ วัตถุประสงค์ ข้อที่หนึ่ง เพื่อเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ให้แก่นักเรียน คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ข้อสอง เพื่อนำนวัตกรรมไปพัฒนาบุคลากร และนักเรียนให้มีคุณลักษณะห้าประการ ตามหลักของโครงการโรงเรียนสุจริต และสอดคล้องกับปฏิญญาโรงเรียนสุจริต ข้อสาม เพื่อเกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และเผยแพร่ต่อสาธารณชนในช่องทางต่างๆ เป้าหมายเชิงปริมาณ นักเรียนร้อยละหนึ่งร้อยได้รับการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม มีคุณลักษณะห้าประการ ตามหลักของโครงการโรงเรียนสุจริต คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาร้อยละหนึ่งร้อยเป็นแบบอย่างที่ดี สามารถส่งเสริมการเรียนรู้ให้เกิดคุณลักษณะห้าประการ ตามหลักของโครงการโรงเรียนสุจริต เป้าหมายเชิงคุณภาพ นักเรียนโรงเรียนบ้านกลาง มีคุณลักษณะห้าประการ ตามหลักของโครงการโรงเรียนสุจริต ได้แก่ ทักษะกระบวนการคิด มีวินัย ซื่อสัตย์สุจริต อยู่อย่างพอเพียง และมีจิตสาธารณะ สามารถตัดสินใจแก้ปัญหาได้อย่างมีสติ สมเหตุสมผล และอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุข ขั้นตอนการปฏิบัติงานในการพัฒนาคน พัฒนางาน ด้วยกระบวนการนาฬิกากับการพัฒนาชีวิต วอช ของโรงเรียนบ้านกลาง ขั้นตอนการดำเนินงาน การพัฒนานวัตกรรมโดยใช้วงจร พี ดี ซี เอ ผลการดำเนินงาน ผลสัมฤทธิ์ และประโยชน์ที่ได้รับ ในด้านของโรงเรียน โรงเรียนมีการพัฒนาคุณลักษณะ ห้า ประการ คือ ทักษะกระบวนการคิด มีวินัย ซื่อสัตย์สุจริต อยู่อย่างพอเพียง มีจิตสาธารณะ ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม และป้องกันการทุจริต โดยมีการบูรณาการเข้ากับการจัดการเรียนรู้ แปด กลุ่มสาระ ด้านผู้เรียน นักเรียนมีภูมิคุ้มกันที่ดีในการดำเนินชีวิต ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สอง นักเรียนทุกคนได้รับการพัฒนาคุณลักษณะ ห้า ประการ ตามหลักการของโรงเรียนสุจริต มีกระบวนการเรียนรู้ที่เท่าทันต่อการเปลี่ยนแปลง สาม นักเรียนโรงเรียนบ้านกลางทุกคน ได้รับการส่งเสริมเข้าร่วมกิจกรรมตามโครงการโรงเรียนสุจริต เป็นการปลูกฝังค่านิยมคำสอนที่ว่า โตไปไม่โกง สี่ นักเรียนมีสุขภาพกาย สุขภาพจิตที่ดี ใฝ่เรียนรู้ มีระเบียบวินัย ปฏิบัติตนเป็นคนดีของสังคม ห้า นักเรียนทุกคนสามารถอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุข เป็นพลเมืองที่ดี มีความรับผิดชอบต่อสังคม หก นักเรียนมีความสามารถในการคิดแยกแยะระหว่างผลประโยชน์ส่วนตน และผลประโยชน์ส่วนรวม ด้านชุมชน หนึ่ง ชุมชนได้รับความเชื่อมั่นและไว้วางใจ ส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนเพิ่มมากขึ้น สอง ชุมชนเห็นความสำคัญ และให้การสนับสนุน ตลอดจนเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาในรูปแบบที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น สาม สร้างเครือข่าย ความซื่อสัตย์สุจริตระหว่างโรงเรียนและชุมชน ให้เป็นรูปธรรม และมีความยั่งยืน ปัจจัยความสำเร็จ นักเรียนให้ความร่วมมือในทุกๆกิจกรรมของทางโรงเรียน และพร้อมปรับเปลี่ยนทัศนคติ เพื่อให้เกิดคุณลักษณะ ห้า ประการ ตามหลักการของโรงเรียนสุจริต ครูให้ความช่วยเหลือดูแลนักเรียน มีทัศนคติที่ดีและพร้อมที่จะพัฒนานักเรียนในทุกๆด้าน ผู้บริหารมีการกำกับ ติดตาม และประเมินผล ส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการปฏิบัติงานทุกกิจกรรม สี่ ผู้ปกครองให้ความร่วมมือในการปฏิบัติงานเป็นอย่างดี ในการสอดส่องดูแลนักเรียน และทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างโรงเรียนกับผู้ปกครอง ห้า หน่วยงานต่างๆและโรงเรียนในเครือข่าย ให้ความร่วมมือ มีส่วนร่วม แลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการขับเคลื่อนพัฒนาโรงเรียนเป็นอย่างดี บทเรียนที่ได้รับ หนึ่ง นักเรียนได้พัฒนาส่งเสริมคุณลักษณะ ห้า ประการ ตามหลักการของโรงเรียนสุจริต มีกระบวนการเรียนรู้ที่เท่าทันต่อการเปลี่ยนแปลง สอง โรงเรียนได้พัฒนากิจกรรมต่างๆ ที่สอดคล้องกับคุณลักษณะ ห้า ประการ ที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้น ซึ่งนำไปสู่ความสำเร็จของโครงการโรงเรียนสุจริตในสถานศึกษา สาม โรงเรียนได้รับการยอมรับจากหน่วยงานอื่นในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางการศึกษา และได้รับการยอมรับจากชุมชนมากยิ่งขึ้น ในการส่งบุตรหลานเข้ามาเรียน สี่ ได้รับความร่วมมือจากกิจกรรมต่างๆจากชุมชน และหน่วยงานภายนอกที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดี ทำให้การจัดกลไกต้านทุจริตเป็นไปได้ด้วยดีมากยิ่งขึ้น ห้า สถานศึกษามีการนำเสนอวางแผนร่วมกันของบุคคลหลายฝ่าย จากทั้งในและนอกสถานศึกษา สามารถดำเนินการจัดการต้านทุจริตอย่างเคร่งครัด สร้างเสริมกิจกรรมวิชาการ และรณรงค์ให้ความรู้เกี่ยวกับโครงการต้านทุจริตในโรงเรียน เพื่อให้เกิดความโปร่งใส การเผยแพร่ การได้รับการยอมรับ รางวัลที่ได้รับการเผยแพร่ เผยแพร่นวัตกรรม โดยจัดกิจกรรมเสียงตามสาย โดยให้แกนนำสภานักเรียนเป็นผู้ประชาสัมพันธ์ การเผยแพร่ผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆ การเผยแพร่ผลการดำเนินงานภายในโรงเรียน เป็นเอกสารความรู้เกี่ยวกับการดำเนินงาน เผยแพร่เป็นเอกสารให้กับโรงเรียนภายในเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงรายเขตสาม เผยแพร่ให้กับผู้มาศึกษาดูงาน ณ โรงเรียนบ้านกลาง ตลอดปีการศึกษา ประชาสัมพันธ์เป็นเอกสารรายงานผลการปฏิบัติที่ประสบความสำเร็จ รางวัลที่ได้รับการเผยแพร่ หนึ่ง เกียรติบัตรนักเรียน ที่ได้จากการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรม สอง เกียรติบัตรจากการเข้าร่วมกิจกรรมอบรมต่างๆที่เกี่ยวข้อง ข้อเสนอแนะ ควรมีการเสริมสร้างภาวะผู้นำของโรงเรียน หัวหน้างานแต่ละฝ่ายที่เกี่ยวข้องอย่างจริงจังและต่อเนื่อง สอง ควรเน้นกระบวนการเรียนรู้จากการปฏิบัติจริง ปลูกฝังคุณลักษณะ ห้า ประการของโรงเรียนสุจริต สาม ทุกภาคส่วนควรมีการดำเนินงานอย่างโปร่งใส พร้อมให้ความร่วมมือ ป้องกัน และต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ สี่ ควรมีการกำกับ ติดตาม ประเมินผล รายงานผลการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง เพื่อนำไปปรับปรุงแก้ไขและทำงานให้ดีมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น